คดีเสน่ห์ยาแฝดของเจ้าจอมมารดากลีบ ไม่ว่าจะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน หรือว่าสามัญชนทั่วไปนะครับ เรื่องเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวเนี่ยก็มักจะมีเรื่องยุ่งยาก มากบ้างน้อยบ้างก็ตามฐานะ และก็บารมีของบุคคลนั้นๆล่ะครับ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องชู้สาวด้วยแล้ว ถ้าเป็นข่าวฉาวโฉ่ก็จะดังไปไกลเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งที่เกิดเหตุนั้นเป็นพระราชฐานด้วยแล้วเนี่ยก็จะมีเสียงเล่าลือกันไปนานทีเดียวครับ เรื่องคดีเสน่ห์ยาแฝดของเจ้าจอมมารดากลีบเนี่ยเกิดขึ้นในพระบวรราชวังนะครับ หรือว่าวังหน้าของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว กษัตริย์พระองค์ที่สองในแผ่นดินรัชกาลที่ 4 ครับ เรื่องของเจ้าจอมคนสนิทคนนี้ที่กระทำเสน่ห์ยาแฝดครับ จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตถึงชีวิตกันเลยทีเดียวครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับจะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำครับทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast แล้วก็ Facebook Fanpage และ TikTok ในชื่อคนติดเล่านะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube Channel ด้วยนะครับ และถ้าจะกรุณากดไลค์ในแต่ละคลิปด้วยก็จะเป็นพระคุณมากเลยครับ คุณผู้ฟังครับ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นเป็นที่เลื่องชื่อลือชากันนะครับ ในความมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามของพระองค์นะครับ ปรากฏตามพระราชประวัติเนี่ยพระองค์ทรงมีเจ้าจอมหม่อมห้ามเนี่ยไม่ต่ำกว่า 120 คนเลยนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นจำนวนมากเลยในเวลานั้นนะครับ เวลาที่จะเสด็จไปประทับที่วังตำบลศรีทาที่แขวงเมืองสระบุรี อันเป็นที่โปรดปรานมากของพระองค์นะครับ ก็จะมีเจ้าจอมรูปงาม แล้วก็ทรงโปรดปรานเนี่ยโดยเสด็จไปเนี่ยไม่น้อยกว่าครั้งละ 25 คนเลยนะครับ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นพระอนุชาร่วมครรภ์พระราชชนนี ก็คือพี่น้องแท้ๆร่วมท้องเดียวกันนะครับ กับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ครับ และก็ได้รับพระราชทานบวรราชาภิเษกนะครับ ให้มีเกียรติเสมอด้วยเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่2นะครับในแผ่นดินรัชกาลที่ 4 ในนามบัตรของสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นของใหม่ และก็ทันสมัยมากในยุคนั้นนะพิมพ์พระอิสริยยศไว้นะครับว่า Second King of Siam ครับ จากหลักฐานเอกสารหลายฉบับเนี่ยได้กล่าวถึงพระอัธยาศัยในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับว่าท่านเป็นเจ้านายที่เฉลียวฉลาดครับ ชอบการทหาร ช่างสังเกตและก็มีพระอารมณ์ขันครับ ท่านไม่ค่อยถือพระองค์ครับ แล้วก็ทรงพระรูปงามซะด้วยครับ เป็นที่ยำเกรงและก็รักใคร่แก่ผู้พบเห็นครับ ทรงมีพระสนมเจ้าจอมหม่อมห้ามอยู่มากเลยนะครับ ตั้งแต่ยังทรงพระยศเป็นกรมขุนอิสเรศรังสรรค์นะครับ ในแผ่นดินของรัชกาลที่ 3 นะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยยังเคยทรงค่อนสมเด็จพระอนุชาของท่านนะครับ ก็คือสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยนะครับว่าเสด็จไปทางไหนใครๆก็ยกลูกสาวให้ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านไม่มีอัครมเหสีนะครับคงมีแต่พระสนมเท่านั้นครับและพระสนมเอกที่ทรงยกย่องให้เป็นหัวหน้าของบรรดาพระสนมทั้งหลายเนี่ยก็คือเจ้าคุณจอมมารดาเอมครับซึ่งเป็นพระชนนีของกรมหมื่นบวรวิชัยชาญซึ่งต่อมาก็คือ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือว่าวังหน้าในแผ่นดินรัชกาลที่5และก็เป็นวังหน้าพระองค์สุดท้ายนั่นแหละครับ เจ้าจอมมารดาอีกคนหนึ่งซึ่งทรงโปรดปรานไม่น้อยก็คือเจ้าจอมมารดากลีบครับ ซึ่งมีพระราชโอรสและพระราชธิดาให้สมเด็จพระปิ่นเกล้าถึง12พระองค์นะครับ เจ้าจอมมารดากลีบเนี่ยสันนิษฐานว่าคงจะเป็นธิดาของเจ้าบ้านผ่านเมืองหรือว่ากรมการเมืองครับหรือบิดาเป็นผู้มีเชื้อสายเมืองสุโขทัยนะครับ เจ้าจอมมารดากลีบเนี่ยได้ถวายตัวเป็นพระสนมในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ยังทรงพระยศเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ในแผ่นดินรัชกาลที่3นะครับ จนกระทั่งพระสวามีเนี่ยได้รับพระราชทานบวรราชาภิเษกเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวกษัตริย์พระองค์ที่2ในแผ่นดินรัชกาลที่4เนี่ย หม่อมกลีบเนี่ยจึงเลื่อนเป็นเจ้าจอมมารดากลีบครับ เจ้าจอมมารดากลีบเนี่ยเป็นที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับปรากฏในพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่4นะครับ ท่านว่าไว้อย่างนี้ครับบอกว่าวังหน้าเป็นหนุ่มแข็งแรงหมายถึงสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ วังหน้าเป็นหนุ่มแข็งแรงขี่ช้างน้ำมันขี่ม้าเทศสูง3 ศอกเศษ ยิงปืนทุกวันชอบการทหารมาก มีวิทยาคมดีฤาษีมุนีแพทย์หมอมีวิทยานับถือเข้าอยู่ด้วยมากผู้หญิงก็รักมากเลี้ยงลูกเมียดีเจ้ากลีบเป็นพระมเหสี Her Majesty ข้างใน นี่เป็นพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่4นะครับ ก็แน่นอนละครับว่าการที่เจ้าจอมมารดาคนหนึ่งเนี่ยมีพระราชโอรสพระราชธิดาให้ถึง12พระองค์นั้นนะก็แสดงให้เห็นว่าทรงโปรดปรานมากขนาดไหนนะครับ ในปี 2404 เนี่ยอันเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้า ทรงประชวรนะครับแล้วก็ใกล้สวรรคตเนี่ยได้มีข่าวลือแพร่สะพัดทั่วทั้งวังหน้าและก็วังหลวงครับว่าเจ้าจอมกลีบมเหสีอันมีตำแหน่งสำคัญเนี่ยก็คือเจ้าจอมกลีบเนี่ยเป็นนายเครื่องเสวยพระกยาหารนะครับก็คือเป็นคนทำกับข้าวทำอาหารให้กับสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสวยนั่นแหละครับ ข่าวบอกว่าเนี่ยนางเนี่ยลอบทำเสน่ห์ยาแฝดครับเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าทรงหลงไหลยิ่งกว่าเจ้าจอมคนอื่นๆครับ ความจริงแล้วเนี่ยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่สู้จะเป็นเดือดเป็นร้อนนักนะครับกับเรื่องข่าวลือที่มีผู้มากระซิบบอกพระองค์ครับ แต่เพื่อให้ผู้อื่นเห็นว่าพระองค์เนี่ยรับฟังด้วยดีเนี่ยจึงโปรดให้พระยาพิชัยบุรินทรานะครับพระยามนเทียนบานเป็นตุลาการในพระราชวังบวรครับเป็นผู้พิจารณาชำระความเรื่องนี้ครับ ซึ่งขณะเดียวกันในตุลาการทราบพระทัยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าดีครับว่าท่านไม่ได้ทรงกริ้วเจ้าจอมกลีบเท่าไหร่หรอกครับก็จึงชำระแต่เพียงว่าพอเป็นพิธีครับไม่ได้ให้ความจริงแต่ประการใด อย่างไรก็ตามครับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าก็ไม่อยากให้ใครมานินทาหาว่าพระองค์เนี่ยทรงหลงไหลจนเกินไปนะครับก็เลยได้โปรดให้เจ้าจอมกลีบเนี่ยออกเสียจากตำแหน่งนายเครื่องครับแล้วก็โปรดให้พระราชโยธาเนี่ยเข้ามาทำการแทนครับครั้งนั้นก็จึงมีแต่ผู้ทำครัวที่เป็นผู้ชายทั้งสิ้นแหละครับ เรื่องฝีมือการทำครัวปรุงอาหารโดยเฉพาะพระกระยาหารของสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับกันว่าเจ้าจอมกลีบท่านเก่งมากนะครับและก็สามารถปรุงพระกระยาหารถูกพระทัยครับ นั่นก็ทำให้ไม่นานจากนั้นเนี่ยเมื่อพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้ายังทรงพระประชวรอยู่เนี่ยท่านก็เสวยพระกระยาหารไม่ค่อยได้ครับก็เลยตรัสชักนำด้วยว่าจะให้เจ้าจอมกลีบเนี่ยกลับเข้ามาทำเครื่องให้ใหม่ครับแต่ต้องมีข้อแม้หรือว่าต้องมีผู้รับรองให้นะครับ ซึ่งครั้งนั้นน่ะพระยาพิชัยบุรินทราหลวงเสนาพลสิทธิ์หลวงเพชรชลาลัยจมื่นศรีบุรีรักษ์จากการประกอบกิจและก็ท้าวพิพัฒน์โพชานะครับ จึงพากันเข้าชื่อทำเรื่องราวค้ำประกันเจ้าจอมกลีบนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุว่าเจ้าจอมกลีบบังอาจทำเสน่ห์ยาแฝดอย่างแน่นอนอีกเนี่ยก็ให้เอาโทษกับนายประกันให้ถึงชีวิตเลยทีเดียวครับ ก็ดูเป็นการรับประกันที่เป็นมั่นเป็นเหมาะนะครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวได้รับคำมั่นสัญญาแข็งขันขนาดนั้นน่ะขนาดเอาหัวเป็นประกันน่ะก็จึงเห็นชอบครับและก็โปรดให้เจ้าจอมกลีบเนี่ยกลับเข้ามาดำรงตำแหน่งเดิม ก็คือเป็นผู้ดูแลเครื่องเสวยให้กับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าครับหลังจากนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าก็ยังคงประชวรไม่หายนะครับและก็หาสมมติฐานของพระโรคเนี่ยไม่ได้ครับ วันหนึ่งเจ้าจอมมารดากลีบก็ทำก๋วยเตี๋ยวน้ำครับให้เจ้าพนักงานเนี่ยนำไปตั้งถวายพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ พระองค์ทรงเสวยได้2ฉลองพระหัตถ์นะครับฉลองพระหัตถ์ก็คือช้อนครับก็ทรงเสวยได้สัก2ช้อนก็ทอดพระเนตรเห็นขนเส้นหนึ่งครับอยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวนะครับจึงเกิดความคลางแคลงพระทัยขึ้นมาอีกครับ พระองค์มีความกริ้วเจ้าจอมกลีบขึ้นมาครับและก็ทรงนึกถึงเรื่องเก่าจนทำให้พระองค์เนี่ยประชวรมีพระอาการต่างๆขึ้นมาอีกนะครับต้องเสด็จไปเที่ยวรักษาพระองค์ตามหัวบ้านหัวเมืองอยู่บ่อยๆครั้งครับ จนกระทั่งถึงวันที่ 18 ธันวาคม 2408 นะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยซึ่งเป็นพระบรมเชษฐาธิราชเนี่ยก็เสด็จไปเยี่ยมพระประชวรถึงที่ประทับที่วังหน้าครับ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าจึงกราบบังคมทูลว่าการที่พระองค์ทรงพระประชวรมากอย่างนี้มีความสงสัยครับว่าเจ้าจอมกลีบเนี่ยจะทำเสน่ห์ยาแฝดเอาครับ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงขอรับพระราชทานข้าทูลละอองในพระบรมมหาราชวังเนี่ยเป็นตุลาการช่วยชำระให้ได้ความจริงด้วยครับเพราะว่าข้าราชบริพารในวังหน้าเนี่ยไต่สวนเรื่องนี้มาแล้วครั้งหนึ่งครับซึ่งก็ไม่ได้ให้ผลอะไรมากมายนัก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ก็เลยดำรัสให้พระยามนเทียนบาน พระยาอนุชิตชาญชัย พระยาบริรักษ์ราชา พระยาอัสดาเรืองเดช พระพรหมพิบาล และพระพรหมสุรินทร์ครับ เป็นตุลาการชำระความให้ และในการไต่สวนครั้งใหม่เนี่ยคณะตุลาการวังหลวงก็ลงความเห็นว่าเจ้าจอมมารดากลีบทำเสน่ห์ยาแฝดจริงครับ โดยมีอ้ายช้าง อ้ายขนานแดง อ้ายโสมเนี่ยเป็นหมอเสน่ห์ครับ นั่นก็ทำให้เหล่าลูกขุนจึงปรึกษาโทษนะครับว่าเจ้าจอมมารดากลีบเนี่ยมีพระองค์เจ้าก็คือมีพระโอรสกับพระธิดาถึง 12 พระองค์นะครับ แต่ว่าไม่มีความกตัญญูรู้พระเดชพระคุณครับ มาคิดทรยศกับอ้ายช้าง อ้ายขนานแดง อ้ายโสม ผู้เป็นครูครับ พร้อมทั้งอีน้อย อีแย้ม อีขำ จากการประกอบกิจ ซึ่งเป็นญาติรู้เห็นร่วมกัน 8 คนครับ ก็เลยให้ริบราชบาทลงพระราชอาญาเคี่ยน แล้วให้นำไปประหารชีวิตเสียครับ ส่วนนายประกันทั้งหลายก็คือพระยาชัยบุรินทราจมื่นศรีบริรักษ์ หลวงเสนาพลสิทธิ์ผู้เป็นนายประกันนั้นทำไปตามพระอัธยาศัยนะครับ ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยครับ ก็ให้ถอดเสียจากตำแหน่ง ลงพระราชอาญาส่งไปจำคุกครับ ส่วนบ่าวก็คืออ้ายจันชุม อียา อีอ่วม อีสุด อีป้อม อีก้อน อีแก้ว แล้วก็อีหนูเนี่ยซึ่งมาอาสารับใช้เจ้าจอมมารดากลีบ แล้วก็รู้เห็นด้วยเนี่ยให้ลงพระราชอาญาเคี่ยนนะครับ แล้วก็ส่งไปจำคุกครับ คนที่เป็นปลายเหตุมากๆเนี่ยก็ให้ส่งไปใช้แรงงานตามโรงสีบ้าง หรือว่าเป็นคนระบาดบ้างนะครับ คนระบาดก็คล้ายๆกับคนใช้ลูกจ้างที่เอาไว้ใช้งานต่างๆนั่นแหละครับ ซึ่งหลังจากการพิพากษาโทษบุคคลเหล่านี้ไม่นานครับ เพียงแค่ 21 วันต่อมาคือ 3 สัปดาห์เนี่ยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระประชวรหนักครับ แล้วก็สวรรคตลงด้วยวัณโรคครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2408 หลังจากที่ท่านทรงประชวรเรื้อรังมาถึง 5 ปีครับ การสวรรคตของพระองค์เนี่ยยังผลให้เหตุการณ์กลับกลายไปบ้างนะครับ เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยแคลงพระราชหฤทัยนะครับว่าเรื่องเจ้าจอมกลีบเนี่ยทำเสน่ห์ยาแฝดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงหรอกครับ จึงมีพระราชหัตถเลขาผ่อนผันให้เนรเทศ เจ้าจอมกลีบ1แย้ม1ขำ1ไปอยู่ที่เมืองสุโขทัยครับ ไอ้โสมไอ้ช้างไอ้ขนานแดงเนี่ยก็ให้ส่งไปจำคุกนะครับ ส่วนจากการประกอบกิจน้อยนั้น โปรดให้ยกโทษและก็ปล่อยตัวไปครับ ส่วนนายประกันทั้งหลายก็คือพระยาพิชัยบุรินทรา หลวงเสนาพลสิทธิ์จมื่นศรีบริรักษ์ก็โปรดให้พ้นจากการจองจำนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทรงตั้งขึ้นรับราชการอีกแหละครับ ในเรื่องนี้จริงๆเนี่ยนอกจากที่ทรงแคลงพระราชฤทัยว่าจะเป็นเรื่องไม่จริงเนี่ยก็เป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติด้วยนะครับ นายแพทย์แดนบีชแบรดลีย์หรือว่าหมอบรัดเลย์เนี่ยได้ลงข่าวแล้วก็เขียนข่าวเรื่องนี้ในหนังสือพิมพ์บางกอกริคอร์เดอร์นะครับเขียนบทความว่าข้าพเจ้าชอบพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นอันมาก โดยเห็นว่าทรงพระกรุณาตัดสินนั้นเป็นยุติธรรมชอบนัก คือต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังครับว่าคดีเสน่ห์ยาแฝดของเจ้าจอมมารดากลีบเนี่ยเกิดขึ้นในปี 2408 นะครับหลังจากที่สยามเนี่ยลงนามในสนธิสัญญาบาวริงกับอังกฤษแล้วเนี่ย10 ปีครับ สาระของสนธิสัญญาบาวริงเนี่ยมุ่งไปที่ผลประโยชน์ทางการค้านะครับห้ามสยามเนี่ยเก็บภาษีขาเข้าของฝิ่นนะครับและก็ยกเลิกการเก็บภาษีปากเรือครับ อีกมาตราที่ทำให้สยามเนี่ยเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ก็กำหนดให้คนในบังคับของอังกฤษเนี่ยไม่ต้องมาขึ้นศาลสยามครับโดยอังกฤษเนี่ยมีศาลพิพากษาความเองครับจริงๆแล้วเหตุผลเหล่านี้ก็คืออังกฤษเนี่ยพยายามจะแทรกแซงการเมืองของสยามนะครับเพื่อเป็นบันไดขั้นต้นในการยึดครองอาณานิคมครับโดยอาศัยความล้าหลังป่าเถื่อนของตัวบทกฎหมายและการพิจารณาคดีของสยามเนี่ยเป็นข้ออ้างครับ ซึ่งถ้าสยามไม่ยอมการบีบบังคับเอาด้วยกำลังก็จะตามมาครับ เรื่องนี้มีตัวอย่างครับเพราะว่าพม่าเนี่ยก็เสียเมืองให้อังกฤษเมื่อปี 2428 นะครับเวียดนามและก็กัมพูชาเนี่ยก็ถูกผนวกเป็นอินโดจีนของฝรั่งเศสเมื่อปี 2430 ครับ และลาวเนี่ยก็เสียอธิปไตยเมื่อ 2436 ครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงบทลงโทษคดีเสน่ห์ยาแฝดที่หมอบรัดเลย์เนี่ยเขียนลงในบางกอกริคอร์เดอร์เนี่ยถึงแม้จะเป็นส่วนเล็กน้อยของนโยบายครับแต่ก็เปิดรับปรับเปลี่ยนของผู้นำนะครับ เป็นการแสดงให้เห็นถึงการมีคุณธรรมไม่ล้าสมัยและก็ทันโลกครับ ไม่ให้ชนชาติอื่นเนี่ยมากล่าวได้ว่าสยามเนี่ยเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนล้าหลังจนเชื่อถือเรื่องไสยศาสตร์มาเป็นคดีความครับ เหตุผลระหว่างบรรทัดแล้วก็ความสำคัญในเรื่องคดีความของเสน่ห์ยาแฝดของเจ้าจอมมารดากลีบเนี่ยลึกซึ้งกว่าแค่คดีความเล็กๆคดีความนี้นะครับมันหมายถึงความทันสมัยทัศนะของผู้นำของชาติสยามอย่างรัชกาลที่ 4 ซึ่งเรื่องนี้ก็สามารถมองได้ว่าพระปัญญาอันชาญฉลาดของรัชกาลที่ 4 มีผลให้สยามเนี่ยเป็นชาติเดียวในเอเชียอาคเนย์นะครับที่รอดจากปากเหยี่ยวปากกามหาอำนาจอยู่ยั้งยืนยงมาได้จนทุกวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเรื่องเสน่ห์ยาแฝดกับการไม่เสียเอกราชของประเทศสยามเนี่ยก็ดูอาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันนักหรอกครับแต่ว่าสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงทัศนะและก็มุมมองขององค์พระผู้นำของชาติสยามในครั้งนั้นนะครับที่สามารถแสดงทัศนะและมุมมองเป็นที่ยอมรับกับชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาติมหาอำนาจที่จ้องมองผืนดินของประเทศเราด้วยสายตาที่ไม่ได้เป็นมิตรอย่างจริงจังนักหรอกครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราได้ยินกันบ่อยๆ จนคุ้นชินกันว่าเรารอดปากเหยี่ยวปากกาของการตกเป็นอาณานิคมของชาติมหาอำนาจมาได้อย่างไรนะครับ อดไม่ได้ครับที่จะรู้สึกว่าเราผ่านเรื่องราวร้ายๆมาได้ ก็ด้วยความมีสติและก็มองเหตุผลระหว่างบรรทัดในเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตนั้น ก็เข้าใจได้ว่าเราผ่านสิ่งที่เป็นภาวะน่าเป็นห่วงของผืนดินและประเทศชาติของเรามาได้ยังไงนะครับ ผมคิดว่าถ้ามองด้วยสายตาที่เป็นธรรมเราจะมองเห็นครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคนติดเล่านะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินมากนักนะครับ ผมจะพยายามหาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ ช่องทางการติดต่อของคนติดเล่า ผมแนบเอาไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกคำแนะนำข้อมูลใหม่ๆ ซึ่งผมตื่นตาตื่นใจที่ได้อ่านทุกครั้งนะครับ รวมถึงความคิดเห็นในคลิปต่างๆนะครับ ผมอ่านทุกความคิดเห็นครับ แล้วก็จะพยายามตอบไปได้ทุกความคิดเห็นเช่นกันนะครับ รวมไปถึงรูปภาพจากเรื่องราวต่างๆ ที่ผมโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage นะครับ ติดตามไปใช้พื้นที่นั้นสนทนากันก็ได้ครับ รวมถึงเรื่องราวอื่นๆ ซึ่งผมก็โพสต์เอาไว้ใน Facebook Fanpage ของคนติดเล่าด้วยนะครับ ขอบพระคุณจริงๆครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อน ผมปิงปอง สวัสดีครับ